ครับที่นี้ผมกับสิพา มาเบิ่งปลามารุ่นไว้ครับกับปลามารุ่นโกนะครับ สีขาวสีทองครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาได้แล้วล่ะครับใส่ใหญ่เลยเด้อครับนี่ สีเขากับบางตัวก็ ออกสีแบบลายแปลกๆแน่ครับ นี่ครับตัวนี้ทรงงามครับนี่ มารุ่นโกนะครับนี่ครับมารุ่นสีทองครับ สีของเขาเป็นสีเลือดหมูนะครับนี่ครับส่วนมาก มีแขบสีเหลืองสีทอง อันนี้ครับมารุ่นไว้แล้วตัวนี้ก็ นี่ครับมารุ่นไว้ก็สิประมาณนี้ ขีดเขาสีน้อยๆนะครับมารุ่นไว้แล้วก็สีสีขาว นี่ครับแต่ส่วนมากอยู่นี่ก็จะมีมารุ่นโกนะครับอันนี้ก็มารุ่นไว้คือกันครับนี่ แถบ ขาดเขาสีสีขาวนะครับ แล้วส่วนมากนี่ก็สีมารุ่นโกเบิดครับมารุ่นสีทองครับ บ้านเฮาจักเอิ้นปลาหยังบ่ครับผมก็บ่รู้คือกัน ตัวนี้งามงามครับนี่ เป็นตัวที่เลยครับนี่ลายเขา สีงามดี คุณอ่ะ โอ้ ตัวนี้ออกสีแดงๆนะครับไม่ได้ออกสีเลือดหมูครับออกแดงๆจังหน่อย คือจังปาน มะเขือเทศเลยครับ คุณนะครับ สื่อปล่อยลงสาคือสิคัก อือหือ เบิ่งครับเบิ่งแต่ละตัวเขา ตัวนี้ก็งาม ปลามารุ่นนะครับนี่ครับปลาทะเล ไล่จุดไล่มาจุดก็มีครับ นี่เป็นเลขหนึ่งก็มีครับนี่ไล่เลขหนึ่ง ว่าตัวนี้งามครับ ตัวไหนครับ อื้อหือ บีบน้ำใส่คน สีแท้งามงามเลยครับ นี่นี่ก็งามเหมือนกันตัวนี้ก็ได้ เอาผมว่าตัวนี้ปะงามกว่าหมู่ ผมมักลายนี่นะครับ เจอกันไหมครับผม บ๊ายบายครับ